อ่าสวัสดีครับทุกท่าน ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับ Alisa AI นะผู้ช่วยส่วนตัว อ่าที่เราจะ อ่าลงในตัว Line นะครับ เราสามารถใช้ Alisa AI เนี่ยผ่าน Line ได้นะครับ อ่าก็คือเราทำการ add friend นะครับ โดยจะมี อ่า ไอ ดี ให้ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์นี้ก็จะแปะให้ไปด้วยแล้วกันในด้านล่าง แต่ว่าเวลาคุยกับเขาก็อาจจะเขินๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะเรียก Alisa เขาจะเรียกเราว่านายท่าน แล้วก็ลงท้ายด้วยเจ้าค่ะนะ อันนี้ผมได้ลองเล่นมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เรียกว่าลองนู่นลองนั่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาสรุปได้ ไม่ใช่สรุปสิ ก็เดี๋ยวมาลองให้ดูแล้วกันว่าผมเล่นอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ตามที่ผมได้ลองเล่นไป พอเรา add ในเรื่องของ Line ไปแล้วนะครับ เราก็เปิดในส่วนของ Line ขึ้นมา ถ้าเป็นในส่วนของคอมก็เปิด Line ผ่านคอมได้เลยนะครับ ถ้าเป็นมือถือก็เปิดนะครับในส่วนของอ่า add Line อ่าแอป Line ในมือถือได้เลย ก็จะเป็นเหมือนการพูดคุยกับเพื่อนทั่วไปนะครับ ที่ผมได้ลองไปก็ผมสรุปมาให้ประมาณนี้ก็จะประมาณสี่แบบแล้วกันเนาะ เป็นเรื่องใหญ่ๆแล้วกันสี่เรื่องนะครับ ว่าผมใช้ Alisa ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือใช้ผมใช้ Alisa เนี่ยในการออกแบบภาพต่างๆนะครับ ก็ Alisa ก็จะมีการแนะนำมานะครับ ว่าเวลาจะให้เขาช่วยออกแบบภาพเนี่ยต้องพิมพ์ยังไง นะตรงนี้ซึ่งเขาก็จะมีแนะนำมาให้นะครับ ว่าถ้าต้องการออกแบบภาพให้พิมพ์คำว่า img ก่อน แล้วก็ตามด้วย keyword ต่างๆ แล้วเขาก็จะทำภาพออกมาให้เรา เริ่มต้นนะครับที่ผมได้ลองไปก็อันแรกเนี่ยผมก็ลองไปว่า img ช้างสงกรานต์แนวไซไฟ อันนี้คือทำช่วงสงกรานต์พอดี นะแล้วก็ อาจจะเอาช้างมาเนาะเพราะอยากจะลองว่าถ้าเป็นช้างเล่นน้ำพอดีผมเป็นคนสุรินทร์เนาะก็จะเป็นยังไงแล้วก็แนวไซไฟสีสันเนี่ยอันนี้คือที่เราได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราต้องการ save มาใช้งานก็กด save หรือ upscale นะครับ เขาก็จะเป็นภาพใหญ่มาให้เราก็สามารถ save ภาพนี้ออกไปใช้งานได้เลย อ่ามีอีกนะครับ อ่าอันนี้ขอผ่านไปเร็วคือผมก็ลองเล่นไปเรื่อยนะนึกได้อะไรเงี้ยก็ลองเล่นไปแต่นี้ผมลองสรุปมาให้ อันนี้ผมให้ลูกชายลองเล่นนะครับก็พอดีลูกชายเขาดูเรื่องไททันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไททันมหึมานะก็เลยลองว่าเอ๊ะถ้าเป็นไททันนะครับอ่าเป็นไททันเกาะจู่โจมอะไรเงี้ยเป็นไททันเอาไททันเกาะไททันมาอันนี้ถ้าใครดูเรื่องไททันนะครับ ก็เลยให้เขาลองสร้างภาพไททันดูเขาก็เลยลองพิมพ์ไป แล้วก็ออกมาเป็นภาพไททันแบบนี้ อันนี้ก็ลองเป็นไททันเตะกำแพงเงี้ย แต่จริงๆแล้วอยากได้ภาพไททันที่อยู่บนกำแพงหรือว่าทำลายกำแพงนะครับ แต่ว่า Alisa เขาก็ออกมาเป็นดีไซน์แบบนี้ให้ นะแล้วก็อาจจะมีผิดบ้างนิดนึงก็แทนที่จะเป็นไททันก็กลายเป็น robot ไปก็มีผิดบ้างนะครับแล้วก็อันนี้ก็ลองเล่นคือนี้ให้ลูกชายเขาลองเล่นเพื่อจะเป็นการทำภาพประกอบนะครับ อ่าเป็นภาพพวกเอาเป็นเป็นพวกวอลเปเปอร์อะไรพวกนี้นะเป็นภาพอ่าสกรีนในจอนะครับจอมือถือจอคอม นะครับก็ได้ภาพเนี่ยนี้ออกมานะครับอันนี้คือภาพที่เอาไปใช้เนาะใช้เป็นภาพประกอบในในหน้าจอคอมแล้วก็หน้าจอมือถือนะครับ อันนี้เขาก็ได้ลูกชายเขาก็ได้ภาพนี้ออกมาเอาไปใช้ อ่ะคราวนี้ผมก็ลองเล่นอื่นๆอีกเกี่ยวกับ การทำภาพนะครับ ก็จะมีอ่ะลองดูว่าถ้าออกแบบคอนโดหรือเป็น interior ยังไง ผมก็พิมพ์ไปนะครับ img ตกแต่งห้องคอนโดเป็นแนวเกมเมอร์อย่างนี้ก็พิมพ์เนี่ยก็ออกมาเป็นสไตล์นี้เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้มา ก็ว่าถ้าเราแต่งห้องเป็นห้องเกมเมอร์ก็จะมีแสงสีประมาณนี้ แต่คราวนี้ถ้าผมอยากได้แบบแปลนผมก็พิมพ์เป็นแบบแปลนไป อันนี้ก็ใช้คำว่าแบบแปลนนะครับนะตกแต่งห้องคอนโดนะกว้างสามเมตรลึกหกเมตร นะเป็นแนวแนวเกมนะครับ ก็ออกมาเป็นแบบแปลนเป็นสามมิติ หรือถ้าเราพิมพ์เพิ่มอีกนะครับนะถ้าเราต้องการแบบเป็นแบบแปลนตกแต่ง เป็นแบบแบบ แบบแปลนสองมิตินะครับ เราก็จะลองพิมพ์ไปดูก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แสดงว่า Alisa ก็ช่วยในการคิดในเรื่องของเป็นออกแบบเป็นแบบแปลนได้ แต่พวกข้อความหรือตัวเลขประกอบอันนี้เราจะต้องไปลองเทียบเคียงกันดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเลขต่างๆมันจะไม่ได้ชัด มันจะไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลขสเกลแบบลงเป๊ะๆนะครับ หมายความว่ามันจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่ชัดเจน เราก็ต้องไปประเมินเราเองว่าตรงนี้จะเป็นกี่เมตรกี่อะไรอย่างนี้นะ ต้องไปประเมินเราเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้มา ยังไม่หมดอีกนะครับ ก็ผมก็มีให้ลองทำพวกโฆษณานะครับ พอดีจะทำในเรื่องของโฆษณานะ อาหารเสริมนะ เป็นวัยทำงานผู้ชายเอาลง Facebook เขาก็ออกแบบเป็นแนวนี้มาให้ว่าเออถ้าจะเป็นอาหารเสริมวัยทำงานเนี่ย ต้องมีการใช้รูปยังไง ต้องมีการแปะข้อความยังไง ก็อันนี้ก็เหมือนจะเป็นไอเดียนะครับ อาจจะเอาไปใช้งานจริงไม่ได้แต่ว่าเป็นไอเดีย หรือจะเป็นผู้หญิงเนี่ยผมก็เปลี่ยนอาหารเสริมวัยทำงานผู้หญิงข้อความน้อยๆก็ออกแบบมา ก็เขาก็จะช่วยเหมือนเป็นไกด์มาให้ได้เป็นแนวแนวมาให้ได้นะครับ แต่ว่าบางทีถ้ายังไม่อัปเดตมากก็อาจจะดูแบบยังไม่ดีไซน์ยังไม่เจ๋งมาก อันนี้เราก็ต้องลองดูนะว่า Alisa ถ้าเป็นเรื่องนี้ทำได้แค่ไหนเรื่องนี้ทำได้แค่ไหน นะครับ นะอันนี้ก็ลองเล่นๆนะครับ ก็อยากได้ภาพมาประกอบในเรื่องของทำแซนด์วิชนะครับ เดี๋ยวนี้ถึงผมผมจะบอกว่าเอ๊ะทำไมผมถึงทำภาพแซนด์วิชเดี๋ยวจะ โยงกับอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ลองดู ผมก็ลองพิมพ์ img แซนด์วิชทูน่าสามสิบบาทก็ออกมาเป็นรูปนี้ให้ก็เป็นภาพประกอบ retouch เออถ้าอย่างเงี้ย Alisa จะโอเคค่อนข้างทำได้ดี แต่ถ้าเป็นภาพที่มันจะต้องมีโฆษณา มีรายละเอียด detail อันนี้ดีไซน์จะยังไม่ดีมากนะ อ่าอ่าเท่าที่ผ่านมาเนาะแต่ถ้าเป็นพวกภาพประกอบอะไรเงี้ยจะค่อนข้างดีนิดนึง ดังนั้นเราก็อาจจะต้องพิจารณาว่า Alisa ถ้าเกี่ยวกับการออกแบบภาพเนี่ย นะครับทำได้ดีแค่ไหนนะภาพไหนโอเค ภาพไหนไม่ได้ นะผมยังลองต่ออีกนะครับ ก็มีลองทำให้ทำโลโก้ด้วย นะก็คือผมทำโลโก้ในส่วนของช่องนะฮะที่เกี่ยวกับช่อง YouTube นะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องของ sound เรื่องของเสียงเงี้ย แต่ครับขี้เกียจคิดโลโก้เองก็เลยลองให้เขาพิมพ์ดูว่า อ่า img logo sound around sound effect เนี่ยเขาก็ออกแบบเป็นโลโก้มาให้ ผมผมอยากได้รูปหูฟังด้วย ผมก็เติมคำว่าหูฟังเข้าไป นะโลโก้ sound around หูฟังนะครับ เนี่ยเขาก็ออกแบบตรงนี้มาให้ นะก็เป็นออกแบบโลโก้มาให้ แล้วก็ ในในในช่อง YouTube นอกจากโลโก้เนี่ยผมอยากได้เป็นแบนเนอร์ด้วย ผมก็เลยให้เขาลองทำแบนเนอร์มาให้ด้วยนะ ผมก็พิมพ์ไป img banner นะ sound ลาวเสียงของโลกคลื่นเสียงเงี้ยอยากได้เป็นแนวคลื่นเสียงนิดนึงเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ นะครับอันนี้คือภาพ อันนี้ผมเอาไปใช้งานจริงนะครับ ผมไปใช้ใช้งานจริงในช่อง YouTube นะ ผมก็กดแล้วก็ เซฟออกมาเนี่ยนะครับ พวกนี้ก็คือผมก็กดเซฟกด up scale ให้มันเป็นสเกลใหญ่นิดนึงแล้วก็เซฟออกมาใช้งาน อันนี้ผมก็เอาไปใช้งานจริงใน ในช่อง YouTube ผมเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่อง YouTube ที่เป็นเกี่ยวกับพวกเสียงประกอบเสียงธรรมชาติต่างๆ ก็ใช้โลโก้จากตัว Alisa เป็นตัวคิด นะแล้วก็เป็นภาพแบนเนอร์ข้างบนก็มาจาก Alisa นะอันนี้คือเอาไปใช้งานจริงจริง ๆ นะครับ ยังไม่หมดก็ทำหลายอย่างแล้วก็คราวนี้ก็มีลองดูว่าถ้าจะทำโลโก้เกี่ยวกับประกันชีวิตเกี่ยวกับสุขภาพการเงินจะออกมายังไงนะครับ อ่าก็ได้ก็ใส่ไป img โลโก้ประกันชีวิตสุขภาพการเงินก็ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอดีผมจะทำธุรกิจประกันเกี่ยวกับเป็นครอบครัวนะครับ ผมก็ลองเติมคำว่าสุขภาพการเงินคนทำงาน ผมก็เลยเติมคำว่าเป็น อ่า สุขภาพการเงินคนทำงานสีน้ำเงินอ่าผมก็ใส่คำว่าสีน้ำเงินเข้าไปด้วยนะครับ ต้องการเน้นสุขภาพคนทำงานแล้วก็สีน้ำเงิน ก็ออกมาเป็นโลโก้สีน้ำเงินประมาณนี้ นะครับ ผมก็เอาตัวนี้มาใช้ อันนี้ผมเอาไปใช้จริงด้วยนะ ผมก็เอาไปใช้ทำเป็นเพจของผมนะครับ ก็เป็นเพจเกี่ยวกับการประกันสุขภาพที่เน้นในเรื่องของการเงินนะครับ การเก็บเงินบำนาญอะไรต่างๆนะครับ ก็เอาไปใช้ในเพจจริงอันนี้ นะก็เป็นเพจเกี่ยวกับในเรื่องของการประกันชีวิตนะครับ ประกันชีวิตประกันสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของการสะสมเงินบำนาญ อันนี้คือลองให้ Alisa ช่วยคิดให้ แล้วก็เอาไปใช้งานจริงนะครับ อ่าจริงแล้วก็ลองอย่างอื่นไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองทำแบนเนอร์ดู แต่ว่าก็อย่างที่บอกพอเป็นพวกแบนเนอร์หรือเป็นโฆษณาเป็น ad เนี่ยอาจจะได้แค่ดีไซน์ แต่รายละเอียดนี่ไม่ได้ ก็ต้องไปแก้ใหม่เอา อันนี้ผมใช้จนหมดนะสำหรับรูปภาพเนี่ยจะได้ห้าสิบนะครับห้าสิบรูปนะครับ ถ้าอยากได้อีกเราก็ต้องทำการอ่า subscription นะครับ ก็คืออาจจะต้องมีการจ่ายเงินเพิ่ม มีการสนับสนุนนั่นเองนะครับ ก็มีการสนับสนุนแล้วก็จะสามารถให้ Alisa ช่วยทำภาพได้ แต่ห้าสิบ ห้าสิบรูปเนี่ยทุกท่านก็ลองก่อนแล้วกันนะว่า ความสามารถทำอะไรได้แค่ไหน ก็เท่าที่ผมลองก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นพวกภาพประกอบหรือโลโก้เงี้ยใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นภาพประกอบหรือโลโก้ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นภาพที่มันเป็น detail เยอะๆนะอย่างเช่นภาพโฆษณาหรืออย่างเงี้ยนะครับ พวกภาพโฆษณาเงี้ยอาจจะยังใช้ไม่ได้เนาะ อ่าพวกภาพโฆษณาแบบนี้อาจจะดีไซน์ยังใช้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นภาพประกอบทั่วไปหรือภาพที่เรามีคอนเซปต์ว่าเราอยากได้ภาพสไตล์แบบนี้อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ Alisa ก็น่าจะใช้ได้เลยนะครับ อื่นๆที่ผมเล่นเนี่ยกับ Alisa อีกนะครับ ก็จะมีช่วยเตรียมการสอนอ่ะอันนี้ผมก็ลองดูว่านอกจากจะทำภาพแล้วเนี่ย ถ้าจะปรึกษาเรื่องการสอนเนี่ยจะช่วยทำอะไรได้แค่ไหนนะครับ ก็ นะพอดีผมก็จะมีไปสอนเหมือนกับไปอบรมอาจารย์เขาสอนเกี่ยวกับวิชาออกแบบนะครับด้วยคอมพิวเตอร์ แต่ว่าก็จะเป็นลักษณะของอ่าการสอนในโรงเรียนนะเด็กประถมหกนะครับ เกี่ยวกับการนำคอมพิวเตอร์มาใช้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ออกแบบลายผ้าอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็คือผมก็จะไปสอนในเรื่องของการใช้โปรแกรมนะครับ ผมก็เลยลองถาม Alisa ดูว่าถ้าผมจะวางแผนการสอนเรื่องนี้จะทำยังไง เขาก็คิดมาให้เลยนะครับว่ามีวัตถุประสงค์ยังไงบ้าง แล้วก็สื่อต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ต้องใช้เวลากี่นาทีในการสอนเรื่องอะไรประมาณนั้น แต่ตอนแรกนี่ก็จะคุยผิดนิดนึงเพราะว่าเขาไม่รู้จักคำว่าสบายมอนก็ต้องถามให้ชัดนะครับ เราก็ต้องถามให้ชัดนิดนึงว่าอ่าช่วยงั้นเป็นเขียนแผนการสอนป หก นะครับนำคอมพิวเตอร์มาออกแบบลวดลายสบายมอญอันนี้เขาออกมาให้เลยนะครับ นี่ออกออกแบบมาให้เลยว่าอ่าวัตถุประสงค์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ขั้นตอน สิบ นาทีแรกต้องทำเรื่องอะไรสาธิต ยี่สิบ นาทีก็คือใช้โปรแกรมอะไร อันนี้เขาบอกชื่อโปรแกรมมาด้วยนะคือเราไม่ได้บอกว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรนะ แต่เขาก็บอกชื่อโปรแกรมมาด้วยว่าเราให้เราใช้โปรแกรมอะไรในการสอนตรงนี้ แล้วก็ให้เด็กฝึกปฏิบัตินะครับ แล้วก็หมุนเวียนไปรอบๆ ช่วยตอบคำถามกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ สอนก่อนแล้วก็เหมือนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกิจกรรม Active Learning นี่นี่คือสอนก่อนแล้วก็ให้เขาทำแล้วเราก็มาแบ่งปันความคิดเห็นนะแบ่งปันรูปภาพรูปแบบอย่างเงี้ยก็เป็นกิจกรรมในการสอน อันนี้ก็ช่วยในการในการสอนได้นะครับเนี่ยช่วยให้เขียนแผนการสอนให้เขียนกิจกรรมในการสอนได้ แล้วนอกจากนั้นผมก็มีสอนอีกวิชาหนึ่งเป็นวิชาเกี่ยวกับสร้างสรรค์นวัตกรรมอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยลองให้เขาช่วยคิดเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับข้อสอบนะครับ อันนี้ก็ให้ช่วยเขาออกข้อสอบให้หน่อย ออกข้อสอบปรนัยนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นวัตกรรมอ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการออกข้อสอบถ้ามันมีวัตถุประสงค์ชัดเจนมันสามารถออกข้อสอบได้นะครับ เป็น choice A B C D ได้นะครับ ในเว็บไซต์เขาจะมีแนะนำอยู่นะว่า ถ้าท่านใดต้องการที่จะออกข้อสอบนะครับอาจจะต้องพิมพ์แบบไหนอ่าก็จะมีแนะนำอยู่ว่าถ้าออกข้อสอบเนี่ยจะต้องพิมพ์แบบไหน แต่ว่าอันนี้ผมก็ลองของผมไปนะครับ ก็ลองพิมพ์ไปดื้อๆเลยว่าเขาจะรู้ไหมอย่างเงี้ย ก็ลองพิมพ์ไป ปรากฏว่าเขาก็มีแนะนำมาว่าเออถ้าเป็นข้อสอบประมาณเนี้ยอาจจะต้องเป็นลักษณะของเป็นข้อสอบอัตนัยแทนอย่างเงี้ยครับอ่าเขาก็เลยจะเหมือนกับเป็นคำถามให้เราไปคิดต่ออีกทีนึงว่าควรจะถามอะไรยังไง เพราะว่าถ้าเป็นข้อสอบแบบนี้อาจจะไม่อาจจะไม่เหมาะกับในส่วนของข้อสอบปรนัยเขาก็แนะนำมา อันนี้ก็คือผมก็ใช้ในเรื่องของการเตรียมการสอนนะครับ ช่วยเตรียมการสอนอ่ะก็มีวางแผนการสอนมีช่วยในการออกข้อสอบประมาณนั้นอ่ะจริงผมก็ผสมผสมกันหลาย ๆ อย่างนะครับอ่ะนอกจากนั้นเนี่ยผมก็มาในเรื่องของการช่วยคิดไอเดียธุรกิจด้วย นะครับ ในเรื่องของไอเดียธุรกิจเนี่ยผมลองเล่นอะไรบ้างแล้วกันนะผมดูกลิ้งกลิ้งกลับไปคืนก่อน อย่างแรกเนี่ยผมจะต้องผมพอดีว่าผมมีการในธุรกิจที่ผมทำก็จะมีการทำพวกคอนเทนต์อะไรต่างๆด้วยนะครับ วิดีโอทำสคริปต์วิดีโอตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ย ผมก็เลยลองให้เอาเขียนสคริปต์เกี่ยวกับงานตัดต่อวิดีโอให้นะครับอ่าอันแรกผมก็เลยลองให้เขาเขียนสคริปต์วิดีโอแนะนำเครื่องเชื่อม อ่าพอดีกำลังทำในเรื่องของการแนะนำอ่าธุรกิจงานงานเชื่อมอยู่นะครับ พวกเครื่องเชื่อมต่างๆ เขาก็เลยเขียนสคริปต์มาให้ว่าถ้าจะถ่ายวิดีโอแนะนำเครื่องเชื่อมเนี่ยต้องถ่ายอะไรบ้างนะ อันนี้ก็ออกมาดีมากเลยนะครับ นะก็จะบอกเลยว่าอ่าตอนแรกก็ แนะนำมีเล่นเพลง intro ก่อน จากนั้นก็ตัดภาพไปที่ระยะใกล้ของเครื่องเชื่อม แล้วก็บอกว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ตัดภาพไปที่คนสวมอุปกรณ์นะแล้วก็ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ตัดภาพไปที่การปรับเครื่องเชื่อม แล้วก็ตัดภาพไปที่การตัด คือเขาก็บอกเหมือนเหมือนเป็น storyboard เลยนะว่าต้องมีภาพอะไรบ้าง แล้วภาพนั้นอาจจะมี dialogue ยังไง นะ แล้วก็สุดท้ายก็มีการตัดภาพไปสรุปนะครับ อ่าเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยประมาณนี้ อันนี้คือช่วยคิดวิดีโอก็จะทำให้เราสามารถไปวางแผนการถ่ายวิดีโอได้เลยตามสคริปต์นี้ อ่ะมีอะไรอีกนะครับ มีผมลองให้เขาเขียนอ่าเขาเรียกว่าเขียนแผนธุรกิจนะ เขียน BMC นะครับ อ่ะอันนี้ คือผมมันจะไม่ค่อยเรียงนิดนึงนะครับ มันจะข้ามไปข้ามมาคือลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็เลยลองให้เขาเขียนเขียนโครงการเป็นการนำเทคโนโลยี นะอ่าปี สองพันยี่สิบสาม มาคิดเป็นสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมธุรกิจโดยการเขียนเป็น BMC คืออันเนี้ย เป็นตัวอย่างในเรื่องของการ โยงไปเรื่องของการสอนด้วยนะครับ พอดีว่าผมก็มีการสอนในเรื่องของการเขียน BMC นะผมก็เลยลองให้ Alisa คิด BMC มาให้ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็ไปอาจจะเป็นไอเดียธุรกิจส่วนตัวของเราเองก็ได้นะครับ อันนี้มันผม คำถามนี้ผมจะได้สองเรื่องเลยก็คือได้ทั้งในส่วนของตัวอย่างการสอนด้วย แล้วก็ตัวอย่างของการเขียนแผนธุรกิจจริง ๆ ด้วยนะครับ เขาก็ออกมาเลย BMC มันจะประกอบไปด้วย เก้า ส่วนนะครับ อันนี้ BMC ผมใช้ตัวย่อนะ แต่ว่า BMC คือ Business Model Canvas นะ ซึ่ง Alisa เขาก็รู้นะครับ แล้วเขาก็บอกมาเลยว่า อ่าเขาตั้งชื่อโครงการมาให้ผมด้วยนะว่า ผมจะต้องทำโครงการธุรกิจชื่อว่าอะไรก็คือ Creative AI Creative AI ที่ที่ที่ผมที่ผมอ่านดูก็คือเป็นการเอาทำธุรกิจโดยการเอา AI มาช่วยคิดสร้างสรรค์คิดคิดคอนเทนต์โฆษณาต่างๆนะครับ เขาก็จะออกมาเป็น เก้า ส่วนให้เราเลยครับ มีพันธมิตรหลักส่วนที่ หนึ่ง มีกิจกรรมคือธุรกิจต้องทำอะไรบ้าง มีบอกในเรื่องของแหล่งข้อมูลสำคัญ อันนี้มันจะอยู่ในโครงสร้างของ BMC นะครับ แล้วก็มีคุณค่าที่นำเสนออะไรเงี้ย อันนี้ถ้าใครเรียน BMC มาก็จะอาจจะทราบ ก็ทุกท่านถ้าไม่ถ้าไม่ทราบก็ลองอาจไปหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้ หรือลองใช้ Alisa แล้วลองถามคุณดู ลองถามเขาดูก็ได้นะครับว่า BMC คืออะไรเงี้ยให้เขาอธิบายให้ฟัง นะเขาก็จะบอกกลุ่มลูกค้าบอกช่องทางธุรกิจมาให้เราด้วยนะครับ อันเนี้ย แล้วก็บอกว่ารายได้จะมาจากไหน แล้วก็ค่าใช้จ่ายมาจากไหน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันคือโครงสร้างของ BMC นะครับ ในการที่เราจะทำธุรกิจสักอันหนึ่งนะซึ่งตรงนี้ผมก็เอาไปทำธุรกิจต่อยอดจริง ๆ ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการให้นักศึกษาเขียนแผนธุรกิจด้วยก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้คิดเองละ ผมให้ Alisa ช่วยคิดให้ นะ อันนี้ก็เจ๋งมากเลยนะครับ มีอีกนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการคิดไอเดียธุรกิจนะ นอกจากเรื่องที่ผมใช้อยู่ก็นอกจากจะคิด storyboard ให้ นอกจากจะคิดแผนธุรกิจให้นะครับ ก็ อ่ามีในเรื่องของ อ่า คิดคอนเทนต์นะครับ นะ เขียนโฆษณานะครับ ผมบอกเลยให้ให้เขาเขียนโฆษณานิดนึง เขียนบทความโฆษณาอาหารเสริมสุขภาพวัยทำงาน เพื่อเผยแพร่บน Facebook โดยไม่ผิดกฎหมายประเทศไทย อันนี้ก็เป็นธุรกิจพอดีจะทำเกี่ยวกับ content creator เนาะเกี่ยวกับ การเขียนคอนเทนต์เป็นอาหารเสริมนิดนึงนะครับ เขาก็เขียนออกมาให้เลยครับว่าอาหารเสริมหัวข้ออาหารเสริมมีอะไรบ้างยังไงคอนเทนต์ต้องเป็นแบบไหน เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างมาให้ครับว่าถ้าอาหารเสริมเนี่ยเราจะกล่าวถึงอะไรได้บ้างนะครับ การเลือกอาหารเสริมต้องเลือกยังไง ก็เป็นเหมือนเป็นคอนเทนต์ความรู้ที่เราอาจจะไปปรับใช้ในธุรกิจ ของท่านใดที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมเกี่ยวกับอะไรเงี้ยก็สามารถปรึกษา Alisa ได้ว่าเขียนยังไงนะครับ แล้วก็แต่ว่าก็ให้ทำภาพด้วยอันนี้ก็จะโยงกลับไปเรื่องภาพที่ที่บอกตอนแรก แต่ว่าก็ยังภาพก็ยังอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะมีอะไรอีกนะครับ มี เอ่อเกี่ยวกับธุรกิจ โอเค น่าจะประมาณนี้ นะถ้าเป็นเกี่ยวกับไอเดียธุรกิจ ถ้าถ้าไม่เกี่ยวกับภาพนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับไอเดียธุรกิจที่ผมใช้ที่ผมลองเล่นไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีช่วยคิดในเรื่องของสคริปต์เนาะ storyboard เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอนะครับ หรือการถ่ายวิดีโอว่าเราจะปรับถ่ายยังไง แล้วก็ช่วยคิดในเรื่องของ BMC นะครับ ก็คือเขียนแผนธุรกิจออกมาเขียน BMC แล้วก็ช่วยคิดในเรื่องของคอนเทนต์ นะครับ content creator ว่าถ้าเราจะเขียนคอนเทนต์โพสต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะเราจะเขียนคอนเทนต์อะไรได้บ้าง อันนี้ก็ถือว่าให้เขาช่วยคิดนะ ถือว่าเป็นช่วยในการคิดให้เรานะครับ ก็เป็นไอเดียธุรกิจได้ อ่ะอื่นๆแล้วกันจริงผมก็ถามไปเรื่อยเหมือนกันนะอื่นๆถามไปเรื่อยนี่ผมให้ดูความสามารถอื่นๆแล้วกันนะครับ ที่ผมถามเขามีอะไรบ้างที่ผมถามไปเรื่อยนะเดี๋ยวขอไล่ลงมาดูก่อนนะครับ ตั้งแต่แรกเลย นอกเหนือจากที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ก็จะมีอ่ะสคริปต์อันนี้พูดไปแล้ว อ่าเขียนแผนการสอนช่วยออกแบบการสอนข้อสอบ อันนี้พูด อันนี้รูปภาพพูดไปแล้วเนาะ คืนนี้ผมทำสลับไปสลับมานะครับ ก็เลยอาจจะต้องมาสรุปนิดนึง อันนี้เขียน BMC นะครับ อ่ามีวางแผนเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ <laughs> อันนี้คือถามไปเรื่อยนะครับ อยากจะลองไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วลองวางแผนดู วางแผนเที่ยวญี่ปุ่นงบประมาณอ่าห้าวันงบไม่เกินสองหมื่นอย่างเงี้ยครับ เขาก็ออกมาให้เลยครับว่า งบวันที่หนึ่งไปไหนบ้างเงี้ยออกมาห้าวันใช่ไหมวันที่หนึ่งใช้เงินเท่าไหร่วันที่สองใช้เงินเท่าไหร่วันที่สามใช้เงินเท่าไหร่เงี้ยวันที่สี่วันที่ห้าแล้วก็มีสรุปด้วยนะครับ อ่าค่าใช้จ่ายอยู่ทั้งหมดหมื่นเก้าอะไรประมาณนี้ก็ออกมาเลยห้าวัน รวมตั๋วเครื่องบินด้วยนะนี่ผมเขียนว่ารวมตั๋วเครื่องบินด้วยเขาก็บอกเลยว่าตั๋วเครื่องบินไปกลับหกพันไม่รู้ต้องซื้อช่วงไหนเหมือนกัน แต่นี้ไม่ได้กำหนดว่าช่วงไหนเวลาไหนนะครับ แล้วเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำให้ไปเที่ยวในสถานที่ที่ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ อันนี้ลองเล่นได้นะใครจะไปประเทศไหนก็ลองถามเขาดูด้วยเลยครับ ให้เขาวางแผนให้เราเลยนะ วางแผนที่ญี่ปุ่นห้าวัน อ่ะมีอะไรอีกอ่ะมีให้แต่งนิทานก่อนนอนนะครับ อันนี้พอดีนึกไม่ออกว่าจะเล่านิทานให้ลูกฟังยังไงก็เลยลองให้เขาแต่งนิทานก่อนนอนให้เป็นสอนเรื่องความรักพี่กับน้องนะครับ สำหรับเด็กหกขวบนะส่วนผมจะเล่าให้ลูกชายฟังก็เนี่ยครับเขาก็จะแต่งมากันละครั้งหนึ่ง นะวิ่งบางครั้งจะทะเลาะกันเรื่องของเล่นนะ อ่าอย่างเงี้ยก็คือสามารถเอามาแบบลองเล่าได้แล้วก็แต่งเติมสีสันไปได้ ก็น่าสนใจดูนะครับ อ่า คือนี้สอนให้เขาแบบจับมือกันอะไรเงี้ย นะช่วยเมื่อใดอ่าถ้าคุณแบ่งปันคุณจะได้มีความรักต่อกัน มีข้อคิดมาให้ด้วยนะ เมื่อใดที่คุณพบสิ่งพิเศษแล้วแบ่งปันนะครับแล้วความรักที่มีต่อกันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะเหมือนมีใส่ข้อคิดไปด้วย เนี่ย Alisa ทำได้นะ แต่งนิทานได้ด้วยนะครับ อืม มีอะไรอีกที่ผมลองเล่นเมื่อกี้ยังไม่หมดนะครับ ผมมีถามเรื่องอาหารด้วยนะครับ อันนี้คือจะทำในเรื่องของแซนด์วิช คือจะทำอาหารอาจจะทำแซนด์วิชทูน่าง่ายๆ แต่อยากรู้ว่าแซนด์วิชทูน่าทำยังไงใช้วัตถุอะไรบ้าง Alisa ก็ออกแบบ เรียกว่าตอบมาให้เลยครับแซนด์วิชทูน่าต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็ขั้นตอนการทำมีขั้นตอนการเตรียมยังไงบ้าง ค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับวัสดุค่าใช้จ่ายประมาณ อันนี้เขาตอบเป็นเงินดอลลาร์นิดนึง อ่าจริงก็คำนวณเป็นเงินไทยไปได้นะครับ เนี่ยมีมาให้ ไอ้ตรงนี้แหละผมก็เลยอยากจะให้เขาทำรูปให้ด้วย ก็เลยเป็นเป็นที่มาของที่ผมพูดไปตอนแรกแซนด์วิชทูน่าก็มาจากการถามว่า คืนนี้คือแบบว่าจะทำแซนด์วิชทูน่าให้กับลูกนะครับ ก็เลยลองถามว่าจะทำยังไง แต่คราวนี้อยากเห็นหน้าตาว่าเป็นยังไง เพื่อให้ลูกดูว่าจะกินไหมอย่างเงี้ย ก็เลยให้เขาทำเป็นภาพแซนด์วิชทูน่ามาให้แทนที่เราต้องไป search ก็ให้ Alisa ทำภาพออกมาให้ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของอื่นๆ <laughs> ถามไปเรื่อยนะ ลองถามแบบสัพเพเหระนะครับ ต่างๆก็ว่านไป นะครับ มีอะไรอีกก็ประมาณนี้นะ โอเค อ๋อมีสุดท้ายแล้วกันที่ลองเล่นมา แต่จริงๆแล้วถ้าเรื่อยๆก็คงคงมีหัวข้ออะไรมากกว่านี้นะครับ อันนี้เมื่อวานวันก่อนเพิ่งไป ไปอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณมาก็เลยลองถามดูว่า มีร้านไหนน่าสนใจบ้าง ร้านนั่งชิลอำเภอด่านช้างเขาเขาก็ตอบมาให้นะครับ อันนี้เขาก็ตอบมาให้แต่ว่าพอดีว่าข้อมูลอำเภอด่านช้างนี่ไม่มีเขาบอกว่าไม่มีข้อมูล เขาก็เลยตอบเป็นร้านอื่นๆมาให้ที่อยู่ในใน ในตำบลอื่นๆ ในอำเภออื่นๆนะเขาก็เลยบอกมาให้แสดงว่าเขาก็จะมีการอัปเดตข้อมูลอยู่เหมือนกันนะครับ นะบางอย่างเนี่ยเราก็อาจจะลองถามดูได้ นะแบบไม่รู้จะถามยังไงดีแทนที่แทนที่จะไป search หาก็ลองถาม Alisa ดู อันนี้ก็เท่าที่ผมเล่นแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือใช้ Alisa ทำอะไรไปบ้าง ก็เท่าที่ผมเล่นก็จะมีอยู่ประมาณสี่อย่างนี้นะครับ ช่วยออกแบบภาพต่างๆนะครับ ช่วยในเรื่องของการเตรียมการสอนนะครับ อ่าการคิดในเรื่องของแผนการสอนขั้นตอนการสอน การคิดในเรื่องของข้อสอบหรือแบบฝึกต่างๆอ่าช่วยคิดไอเดียธุรกิจนะครับ ก็สามารถคิด storyboard ได้ คิด BMC ได้นะ คิดในเรื่องของคอนเทนต์ได้ แล้วก็อื่นๆก็ถามไปเรื่อยก็เป็นเคส เมื่อกี้ก็ลองถามดู ถามเรื่องท่องเที่ยวได้ ถามเรื่องอาหารได้ ให้ช่วยแต่งนิทานได้อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ ยังไงก็ไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe ติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ